สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ วันนี้คึกคักมากเลยนะคะ ที่ลานองค์ปู่นะคะ เต็มไปด้วยนางรำนะคะ วันนี้เจ้าภาพใหญ่มาจากฝรั่งเศสนะคะ เดินทางมาถึงแล้วนะคะ เดินทางมาถึงแล้วนะคะ นางรำเต็มลานองค์ปู่เลยนะคะ วันนี้คึกคักแล้วก็มีอ่าเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวร้านสมพรปากวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่มีงานรำเจ้าภาพใหญ่นะคะ นางรำมาทั้งสองฝั่งเลยนะคะ หลายๆหมู่บ้านนะคะ มานะคะ ทั้งสรศรีทั้งจำปาดง ทั้งห้วยน้ำเที่ยงนะคะ หรือว่าอ่าละแวกบ้านใกล้เคียงนะคะ ก็จะกระจายนะคะ รายได้เข้าสู่หมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านนะคะทางนู้นนะคะคึกคักมากเลยนะคะ วันนี้ตื่นเต้นตื่นเต้นตั้งแต่เช้ามืดเลยเนาะค่ะ YouTube เหรอคะ เดี๋ยวต้องต้องอ่ะเท่าไหร่นะเสือสิบสี่ค่ะโอ้ดูเจ้าภาพมีอั่งเปาด้วยนะคะ งานนี้ฮะเดี๋ยวแม่ดาก็จะรีบอ่าเปลี่ยนน้ำสปริงเกอร์ก่อนนะคะดึงมาไว้มุมนี้นะคะแล้วก็ไปแต่งตัวนะคะดึงเอานะคะแม่ดากลัวเปียกเนาะโอ้ยโอ้โอ้ยมาถึงตัวเองละโอ้ยไป
โอ้ย
มาค่ะ วันนี้ป้ามีเซอร์ไพรส์นะคะ
ดีข่าวดี
อ่าย้อนบ่
อ่าข่าวดี
ย้อนแสง
ข่าวดีปีใหม่
อืม
ปักตั้งกล้อง ข้างๆก็ได้มั้งตั้งอะไรดี
เอาเสื้อนี้ก็ได้นี่เอาเสื้อนี้
ก็เดินทาง เดินทางหึอันนี้คนจะภาพบ่
นี่เจ้าภาพแมน
เจ้าภาพ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรแต่ถ่ายถ่ายถ่ายไปเรื่อยๆก่อน
อืม
ไอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแจกตรงนี้ก่อน นั่งนั่งตามสบายก่อนนะคะนี่ยังไม่เก็บเลยเรา
อันน่ะเห็นตั้งแต่อยู่ใน YouTube อ่ะ อ่าอีหยังก็อันอ่าสองสองปีที่แล้วก็ให้
ไอเดี๋ยวรับของขวัญจากแม่สุธนาก่อน
ให้ อ่าอันนั้น อ่ะ
นะทุกคนก็คนละหนึ่งพันบาทนะเมื่อวานนี้ก็
ให้อ่า พี่สาว
ที่แม่สุธนาก็ให้เนี่ยให้คนที่อยู่ที่นาวันที่
มาลำที่ที่เก้าคนอ่ะ อันนี้เป็นชื่อมาดามสวย
ลุงป้าไม่อยู่ ลุงป้าไป พาองค์ไปดูหอนะ
เออเขียนแล้ว
แล้วก็เหมือนกับว่ามีคนทำหน้าที่ทุกอย่างดูแลทุกอย่าง
เอออ่านไม่เป็น
ที่นาคนที่กลับบ้านไม่ได้ไอ้ต้องเข้าใจก่อนนะ
นั่งนั่งก่อนค่ะพอดีแม่
นะ ป้าอ่ะย่าชีก่อน
เชิญนั่งก่อนค่ะเชิญนั่งก่อนค่ะ
ย่าชีมารับก่อน
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะเธอเธอนั่งก่อนนะคะยังลกๆอยู่
นี่นั่งนี่ก็ได้ย่าให้เพื่อนมานั่งนี่ก็ได้
อ่ะย่ามาย่ามา
นี่
จ้าจ้า
รับก่อนจะได้ไปดูแลเพื่อนได้ อ่ะย่าชี้จากแม่สุตนานะหนึ่งพันนะคะ
จ้า
สำหรับคนที่ดูแลที่นา
ค่ะขอบคุณ
วันที่
ใจกับยาชีด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณแม่สุสนานะคะ
อ่ะไม่มีใครอยู่ ไปแล้ว
ย่าย่าย่า
อ่าป้าไทยบ้าน ป้าไทยบ้านหนึ่งพันแม่สุตนาเพิ่นให้ กำลังใจในการดูแลท้องที่
ขอบคุณคุณอ่าคุณ
คนละหนึ่งพัน
แม่สุสา
แม่สุตนา
แม่สุสนาชื่อจริงก็ชื่อสุวรรณา
อ่าไปบอกชื่อจ้ริงเขาเชียว
เฮ ย
เขาบอกว่าไม่ต้องบอกชื่อจริงเขา
เอ๊
ให้อุบไว้ เออ เอาบ่าเอาบ่ามืด ยังไม่มาบ่ามืดได้รับสองงานเลยเนี่ยได้สองเด้งเลยนะ
หมอมืดยังไม่มา
ยังไม่มา
สละ
ย่าชี้จะตามผู้ชายเจ้า
ตามแล้วตามลูกชายลูกชายยังไม่ตื่น
ปุ๊ ปุ๊มา นี่อ่ะขอบคุณแม่สุธนาด้วย
นั่งเลยจ้า
ขอบคุณแม่สุสนามากๆนะคะ
พูดรับแทนเปรี้ยวด้วยหน่อย
อืมอ่ะ
เปรี้ยวต้องชงกาแฟ
อ่า
เอาเปรี้ยว
รับแทนเปรี้ยว
ได้ให้
ด้วย
นะคะ
ได้ให้แม่รับให้บ่เรื่องไหน
อ่า
อ่ารับแทนเปรี้ยวด้วยค่ะ
ลูกชายก่อยนี่
อืมอ่าลูกชาย
ชายเจ้า เออภาษายังไม่ได้มาใช่ไหมภาษาเก็บไว้ก่อน
ยังค่ะ
ป้าดา ป้าดา
ขอบ
คนช่วยกันดูแลลานองค์ปู่
ขอบคุณนะคะคุณแม่สุสานาขออายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองนะคะ
แอดมินแอน เสือไปต่างประเทศใช่ไหม ช่วงนั้นเสือเลยไม่ได้ต้อง <laughs> ชื่อเสือ
ขอบคุณคุณแม่ซูซาน่านะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงปีใหม่ค่ะ
โอเค อันนี้แจ้งก่อนว่าวันที่ลุงป้าไม่อยู่แล้วก็มีคนที่อยู่ที่นาแม่ให้เฉพาะคนที่อยู่ที่นาในวันนั้นนะ จะได้ไม่ต้องไม่ต้องนอยกัน
ครับ
โอเคทุกคน ก็เรียบร้อยก็เหลือบ่าวมืดกับภาษาไอ้เปรี้ยวฝากไปแล้วบ่าวมืด
มืดอ่าแม่มาแม่
เราให้ภาษาไว้ด้วยกันทีเดียวเลย
เอออ่าแม่
อ่ะภาษา
ภาษา
ภาษา
ให้ภาษาก่อน เอาหัวขึ้นก่อน
ภาษา
อ่ะภาษาอ่ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณคุณแม่สุสาน่านะคะได้เก็บไว้ให้ภาษานะคะ
อ่าตามตามที่ยาชี้เลยนะ
อ่าลูกลูกชายบอก
จ้าแล้วก็ลูกชายบ่
อันนี้ลูกชายอันนี้เป็นหูฟังนี่เป็นของแม่อ้วน
ลูกชาย
แม่อ้วนไอ้
อืม
ป้าก็เห็นว่าบ่าวมืดเนี่ยเขาดูแลเรื่อง งาน หลักๆงานก่อสร้างงานอะไรให้แม่ไม่อ้วนก็เลย เอ่อเอาชื่อบ่าวมืดหรือว่าให้บ่าวมืดแล้วกัน แล้วก็มีของแม่สุตนาอีกหนึ่งพันอายาชีรับไว้หายก็โทษยาชีนะโทษป้าแล้วนะปล่อยแล้วนะ
หลักฐานแล้ว
จ้าหลักฐานอยู่ในคลิปนะคะของบ่าวมืดกับของป้า
หลักฐานอยู่ในคลิปนะคะทุกคน
ของภาษานะคะ
ค่ะ
อ่า ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่อ้วนด้วยขอบคุณ
ค่ะขอบคุณป้าด้วยนะคะค่ะ
ขอบคุณป้าด้วยค่ะ
จ้าขอบคุณป้าสุสนา
นี่เจ้าภาพ
จ้า
ดูแลงานกันต่อนะ
นางรำก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ
ค่ะดำเนินงานกันต่อนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาดามสวยนะ
ค่ะ
เออ มาดามสวย อ่านชื่อ S U U Y ไม่ใช่มาดามสวย
อ๋อมาดาม
มาดาม
อ๋
สวย
มาดามสวยอ๋อ
สวย
อมาดาม
มาดามสวย
มาดามสวยที่
สวยนะคะ
จำได้แล้วจำได้แล้ว
สองปีที่แล้วที่ให้พี่สาวมารำมาทำรำให้ยี่สิบเก้าคนจำได้ไหม
อืม
ผ่านพันยาชีไหมคะ
ไม่ผ่านไอ้อ่าลุงจิมมี่ไง
ลุงจิมมี่
สมัยก่อนเออมาดามสวย
สวยอ๋อส แต่ว่าสวยนะสวยสวยลูกสาวแกนอนแล้วเนาะ
มาดามสวยเออ
อ่าค่ะ โอเคค่ะ
มาดามสวย
ต้องทวนต้องทวนกันยาว
ค่ะ
มีของฝาก
โอ
เมื่อคืนมาถึงตีห้นึ่งเมื่อคืน
เออ เมื่อคืนนี้มาถึงที่รีสอร์ทนะเออ
สงสัยจะมีอ่างเปาหรือเปล่า
แปดโมงกว่าก็เลย
อ๋อแปดโมงกว่า
phone มาหาเอดมิน
อ๋อ
ว่ามาถึงแล้วว่าลูกอยากมาก่อน
ค่ะ
ครับ
เออ อันนี้ให้ลุงนะ
อ่าค่ะ
โอ้
โอ
ขอบคุณค่ะของขวัญปีให้ ม่ด้วย
ของปีใหม่ปี
โอ
เออ
ใหม่
อัน้นี้ของป้านะ
โอ
โอ
นี่คือซองไว้
ขอบคุณ
มา
้
้
ค่ะขอบคุณค่ะ
จากฝรั่งเศส
เอฟซีมีเซอร์ไพรส์
โอ้จาก
มาจาก
ว้า
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว
ส
ขนลุกอยู่ในเสื้อกันหนาวแล้วเนี่ย
ฝรั่งเศสอีกแล้ว
โอ้โ
ช่วงนี้
เป็นของขวัญ
ห
ของนอกเท่านั้น
ปีใหม่
อันนี้
เลยนะของฝาก
ของนอก
ของ
จากต่างประเทศ
โอ้
ว้าว
อ๋อ
โอ
น้ำมนต์พี่โอม
โอ้ยเหมาะกับน้อง้เลย สวยด้วย
เขาชอบด้วยสีแบบไม่ต้อง
สวยสวยสวย
เออนั่นแหละ
ฉูดฉาด
ว้าว นี่นี่น้อง
ใช่
โอ้โห
น้องน้องโอมชอบสีนี้แน่
ดู
ขอบคุณ
เลยนี่
แบรนด์ดูแบรนด์นะ
มากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ไม่
ดู
ฮะโอ้
ไม่รู้
ถูกใจมากเลย
โห
โอ้โห
นะเนี่ย
น้องน้ำมนต์เหมาะกับน้องน้ำมนต์น้อง
โอ้
ว่าอะไร
โอมจริง
อืม
ใช่
เห็นหรือยังเห็นยี่ห้อเสื้อ
อุ้
นี่ทุกคน
เออ
เดี๋ยวพวกเจ้าโฮ
ย
ใน
โฮพวกเจ้าบังกล้องค่อยหมดเลยอ่ะ
เหรอ โอ้
เดี๋ยว
ย่าชี
ไม่เห็นเลยเอาใหม่แล้วเนี่ย โอ้โหกล้อง
ยาชีเอาใหม่
เสือ
ตัวเอง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ถ้าถามดาด้าดาด้าไม่รู้ยี่ห้อ
เอาใหม่เอาใหม่
คุณคุณ
หรอก
เอาใหม่เอาใหม่
คุณ
อ่ะ
ให้มาดามสวยใช่ไหมคะ
มาดามสวย
ขอบคุณมาดามสวยนะคะของขวัญปีใหม่จากฝรั่งเศส
มาดามสวยนะคะ
อันนี้ให้ลุงนะคะอันนี้ให้ลุง เมื่อกี้ยูทูบเบอร์บังทุกคนบังกล้องป้ามิดเลย
ค่ะ เออ
เออ
อันนี้ค่ะ
นะคะนี่ก็ อันนี้ให้ป้านะคะเป็นของขวัญปีใหม่
เออ
แล้วก็
ครับ
อืม
อันนี้ให้พี่โอมกับน้ำมนต์นี่ขอบคุณมากเลย
โอ้เหมาะ อันนี้เหมาะกับ
โอ้
คือว่า
น้องน้ำมนต์สีขาว
ย
เขาจะชอบเลยเขาไม่ชอบสีฉูดฉาด
เนาะนี่
นี่คือสิ่งที่เขาแบบวันนี้ขอบคุณมากเลย
เลือกสีได้
โอ้
ค่ะขอบคุณ
ถูกใจ
น้องโอมนี่
มากเลย
น้องเลย
สีนั้นเลยนี่
สีสองตัวเลย
เนาะทั้งสองเลย
เออ
โอ
ใช่มาดามไม่รู้ว่า
เดี๋
้
หลานก็ไม่ชอบสีสัน
ยว ลูกชายเอานั้นมา
ใช่
อันนี้จะเป็นของฝาก
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้โห
เล็กๆน้อยๆให้ยูทูบเบอร์
อ่างเปาอ่างเปา
โอ้
มีอ่างเปาด้วย
โชคสองชั้น
เฮ้ยวันนี้
อุ้ยขนลุกเลย
จากแม่สุสนาก็มาทุกคนอีก ใครตื่นสายไม่ได้นะ
อุ้ยขนลุกขนลุก
ถามถามแล้วว่ามีกี่คน
ครับ
โอ้
แล้วก็แอดมินน้อยด้วย
อ่า
เออ
ไปเรียนด้วย
อ๋อ เด็กนักเรียนไปเรียนด้วยโอ้
อ่า
วันนี้ อ่า วันนี้มีมอบมอบทุนแม่ให้มอบทุนด้วยนะ
น้อยด้วย ค่ะรับโชคสองชั้นเลย
มอบทุนให้กับเด็กนักเรียนด้วย หนูให้เขามารับที่นี่แล้วให้แม่เป็นคนมอบเลย
จ้า ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะมอบเอ่ออีก ให้ทำห้องน้ำ
อ๋อ
อ่า
สา
ค่ะค่ะ
โอ้ยสาธ
ธุค่ะแม่สาธุค่ะ
ไปทำห้องน้ำด้วุยปลดทุกข์
ทำห้องน้ำ
เมื่อวานเมื่อวานแม่สุนทรนายก็ร่วมเข้ามาก็
ปลดทุกข์ปลดทุกข์ เออ
โอ้เราได้ห้องน้ำสวยๆกันแล้วหลายๆห้อง
เพื่อเพื่อจะมานี่ยากเลยนะต้องปิดปิดร้านอยู่ที่เมืองฝรั่งเศส
โอ้ยาก โอ้
โอ
กว่าจะมาได้
อ๋อ
้
อ่า
ปีหนึ่งกลับเมืองไทย
ฝรั่งเศสเลย
กี่ครั้งคะเนี่ย
ค่ะ
ธรรมดาแต่ก่อนก่อนโควิดเราจะมาบ่อย
ครับ
เออตอนนี้มันแบบ
อืม
อ่า
จะมาก็ยากใช่ไหมคะ
มัน ก็ เราทำร้านอาหารแล้วมันยาก
ครับ
อ่าถ้าถ้าเราปิด
หาอะไร หาอะไร
ลูกน้องสิบกว่าคนก็ต้องปิดด้วยแบบ
เอาลงแล้ว
อื
นี้อ่ะอ่า
ม
เดี๋ยวเด้อเหยียบปี
ใช่ว่าละ อ่าไม่รู้กี่คนนะ อ่าถาม พี่เสือ
ถามเสื้อแล้ว
น่าจะประมาณ
แล้วว่าว่าสิบ
สิบ
สิบ
สี่
สิบสี่ใช่ไหมทุก
สี่ครับ
สิบสี่แล้ว
เอาเอาทุกคนที่อยู่ที่นาเลยใช่
อ่า
ที่นา
ไหมคะ
ไม่ยังไม่รวมเด็ก
สิบสี่
สิบสี่
แล้วมีน้องฟางอะไรด้วย
น้องๆด้วยใช่ไหม ค่ะ น้องฟาง
อ๋อพี่ฟางพี่
น้องเฟิร์น
น้อง
น้อง
ฟางนา
เด็กๆ
นาเดียน้องหมิ
เดีย
เด็กๆด้วยใช่ไหมคะ
ว
น้องหมิว
อ่าน้องน้ำมนต์
น้องนาเดีย
น้องโอม น้องมินน้อยค่ะ
เออ
คือรวมหมดใช่ไหมรวมหมดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยว จะจะรวมหมดเดี๋ยวต้อง
ค่ะ
ต้องต้องแตกก่อน
แต่ก่อน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนี่กันเนาะโอเค
เออ
โอเคค่ะแม่
เออเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่ต้องรีบใช่ไหมคะแม่ไม่ต้องรีบเพราะว่ารอนางรำด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดี
อ่านางรำ
แม่แจกพร้อมๆ
สำหรับคลิป
ค่ะ
กันกับตอน
นี้นะคะ
เซอร์ไพรส์โชค
ที่
ก็ขอจบคลิป
สองชั้นนะวันนี้
แจกทุนนักเรียน
ลงแต่เพียง
นะคะ
ด้วยแล้วก็อันนี้ด้วยก็ได้
เท่านี้นะคะสวัสดีค่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
เออเราเรา
ะ
ให้
จะได้พร้อม
แจกที